มากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้วค่ะ
ค่ะถ้าสมมติว่าสามารถให้รางวัลตัวเองได้นะเราอยากให้รางวัลตั้งชื่อรางวัลของเราเป็นอะไร
ตั้งชื่อรางวัลให้ตัวเอง รางวัลอนันต์กมลนะ
สุดยอด
เพราะว่าอนันต์ก็คือชื่อของพี่อนันต์นะคะอนัน่ตา
ใช
แล้วก็ลูกแก้วกมลลักษณ์ค่ะ ก็เป็นอนันต์กมลละกันนะคะ
อ่า ให้รางวัลกับอนันต์กมลของเราเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงซีรีส์ของเราหน่อยค่ะซีรีส์อี
อุ้ย
พี พิเศษ อี พี หนึ่ง on แล้ว
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือ Love Senior กลับมาร้อนแรงกว่าเดิมต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้
ถูก แบบโตแบบแซ่บแบบสับ
ใช่ ซึ่ง อี พี หนึ่ง on ไปเมื่อวาน แล้วก็ได้ผลตอบรับดีมาก
ใช่ค่ะ
ๆ เลยค่ะ ก็คืออยู่ top สาม
แฟนๆบอกว่าฮอตมากฮอตสู้ฮอตตั้งแต่เปิดมา
ฮอตสุด
ก็ยังไงฝากซีรีส์ Love Senior The Series Special อี พี ด้วยนะคะ ก็กำลัง on air เลย
อ่า
ๆค่ะ
เขาบอกว่าของเราเป็นเหมือนอะไรนะต้มยำใช่ปะ
เป็นหม่าล่าน้ำมันวัว
หม่าล่า
หม่าล่าค่ะ
หม่าล่าเออหม่าล่ามันที่เราจะอะไรนะหม่าล่าเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากค่ะ อี พี หนึ่งเรา
เผ็ดมาก
เผ็ดมากค่ะ เปิดมาก็เผ็ดเลย
แต่เราสามารถเผ็ดได้มากกว่า
ว้าย
คือความเข้มข้นมันจะไล่ขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ คือเผ็ดแล้ว ต่อมาอาจจะเผ็ดแบบเผ็ดแบบเปียก
นะเปียกเหรอ
เปียกปอนอะไรอย่างงี
ก็เป็นได้แบบ
้
ได้ดู feedback อี พี หนึ่งเมื่อคืนของเราไหมคะเป็นยังไง
ค่ะ
อุ้ย
อุ้ย feedback ดีมากเลยค่ะแบบแฟนๆทุกคนให้การตอบรับ
ใช่ค่ะ
การต้อนรับการกลับมาของมะนาว แล้วก็พี่เกียวค่ะก็
ใช่อบอุ่นมากๆเลยแฟนๆคือแบบ
ขึ้นเทรนด์
ใช่ขึ้นเทรนใช่ขึ้นเทรนกันแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ใช่ค่ะ
ให้ลูกฝาก อี พี สองแล้วก็ฝากซีรีส์ของเราหน่อย
ค่ะก็ฝาก Love Senior The Series Special อี พี ด้วยนะคะ มี ห้า อี พี ตอนต่อไปเป็นตอนที่ สองแล้วนะคะ ก็รับรองได้ว่าเข้มข้นขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นแน่นอน
ใช่ค่ะ สามารถดูได้ทางเอ่อ วี ที วี แบบ uncut นะคะ แล้วก็มีอมรินทร์ทีวีค่ะ
ค่ะ
ตอนสี่ทุ่มสิบห้าเหมือนกันค่ะ
ทุกวันเสาร์นะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ